ครั้งนี้จะจับต้องได้และสำเร็จด้วย
เอาละเอาละคนราศีพฤษภนะฮะท่าน
ขึ้นฝั่งแล้วเดินหน้าได้เต็มที่เลย
จังหวะดีมากๆแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์นะครับผมก็สวัสดีอาจารย์พิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
สวัสดีค่ะ โหราวิวัฒน์ ค่ะ สวัสดีค่ะไกด์กบ
เราวนกลับเข้ามานะครับผมเองก็ได้ทำอยู่ในสายท่องเที่ยวนะครับไกด์กบเล่าเรื่องเที่ยวก็เป็น
ค่ะ ใช่
part หนึ่งในส่วนหนึ่งของทาง
เพจโหราวิวัฒน์ใช่ค่ะกลุ่มเรา
โหราวิวัฒน์ของเราที่จะพาท่านไป ทำบุญไหว้พระนะครับสักการะตามที่ต่างๆทั้งทั่วไทย
ว่าด้วยเรื่องสายมูใช่ไหม
ใช่ทั้งทั่วไทยและไปทั่วโลกเลยครับ
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ครับผมมีเรื่องราวที่อยากจะมาถามอาจารย์พิมพ์หลังจากที่เมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาครับมีการโคจรโยกย้ายราศีของพระเสาร์
ค่ะ พระเสาร์ค่ะ
ราศีพฤษภเป็นใครเกิดเมื่อไหร่ถึงวันไหนเหรอครับ
ราศีพฤษภเนี่ยเกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภานะคะถึง
ครับ
13 มิถุนาก็คืออาทิตย์ที่ส่องสว่างไสวผ่านกลุ่มดาวราศีพฤษภนะคะ
ตั้งแต่14นะ
ใช่ค่ะ 14 พฤษภาถึง
14
13 มิถุนาเพราะฉะนั้นใครที่เกิดในช่วงเวลานี้คุณจะเป็นคนที่มีราศีพฤษภเลย
ครับผม ราศีพฤษภแล้วส่วนลัคนาครับอาจารย์
นะคะใช่ ก็มาหากันอีกทีก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะส่งถ้าเกิดคุณยังไม่ทราบหรือยังไม่เคยผูกดวงที่ไหนก็ส่งมาที่เพจโหราวิวัฒน์ได้เราก็จะผูกดวงให้ว่าลัคนาของคุณน่ะอยู่ตรงไหน
มาดูกันอีกทีนะ ครับ ครับใครที่สนใจที่จะมาดูว่าตัวเองเนี่ยลัคนาอะไรเนี่ยนะครับก็ติดต่อมาได้ที่เมนูด้านล่างนี้เลยนะช่องทางทั้งหมดในช่องล่างข้างล่างนี้นะฮะแต่ว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ก่อนที่จะมาอะไรเงี้ยกดไลค์กดแชร์ให้เราก่อน
หลักๆที่ ครับ อาจารย์แล้วคนจะดูลัคนาได้เนี่ยต้องรู้เวลาถูกไหม
ต้องชัดเจนเรื่องเวลาค่ะมีเวลาเกิดเนี่ยค่ะก็จะหาลัคนาได้นะคะ
ครับ
ลัคนาก็คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเรียกเวลาตกฝากอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันชัดเจนแล้วเราก็จะหาได้ว่าลัคนาอะไรบางคนราศีนี้แต่ลัคนานี้ก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยมัน
ครับผมครับ ฮะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นราศีเดียวกันแล้วลัคนาเดียวกันนะคะในช่วงแต่ละเวลาที่คนแต่ละคนเกิดวันเดียวกันคนละลัคนาก็ยังได้เลยค่ะ
ก็ครับ เอาอย่างนี้อาจารย์ถ้าใครยังไม่รู้วันเกิดหรือยังไม่รู้ลัคนาวันนี้เอาพฤษภไปก่อน
อ่ะใช่
เอาตามวันเกิดของท่านที่ท่านเกิดก่อนซึ่งผมเองขออนุญาตเป็นตัวแทนของชาวพฤษภนะที่ชมอยู่ทางบ้านนะฮะผมก็ราศีพฤษภเหมือนกัน
ค่ะ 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 อ่ะฮะ
นะครับพฤษภเนี่ยเขาบอกแคปชั่นในตอนนี้นะความสุขที่มากับการเปลี่ยนแปลง
อือฮึค่ะ
นะครับการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงอาจารย์ดีเปลี่ยนในทางที่ดีหรือเปลี่ยนในทางที่ร้ายยังไงฮะ
ค่ะโอเคพระเสาร์อ่ะถึงจะเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะแต่ถ้าคนราศีพฤษภเนี่ยท่านก็อยู่ในภพสุภะซึ่งในภพที่ดีนะคะอันนี้ถือว่าเป็นภพช่อฟ้าของคนราศีพฤษภเลยนะคะสุภะเนี่ยแปลว่าความสำเร็จความสมหวังสมปรารถนาสิ่งใดที่ตั้งใจที่อยากให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
มันเกิดขึ้นได้ไหมสำหรับคนราศีพฤษภที่ผ่านมานะคะ
อืม
มันไม่ได้เกิดขึ้นได้เพราะว่าที่ผ่านมาคนราศีพฤษภเนี่ยดาว ความหวังความทุกอย่างเนี่ยมันไปตกอยู่ในภพมรณะนะคะมันจะมีช่วงหนึ่งที่ดาวเสิร์ชขึ้นไปหมายถึงดาวเดินหน้าขึ้นไปมันก็โอเคอาจจะดีหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีร้อยเพราะว่าท่านเสิร์ชมานะคะ
ครับ ครับ
ทีเนี้ยที่ผ่านมา2ปีครึ่งเนี่ยของคนราศีพฤษภเนี่ยเหมือนพายเรืออยู่เนี่ยแล้วเราเห็นฝั่งเราจะเข้าฝั่งกำลังจะเข้าแล้วอยู่ดีก็เหมือนแบบ น้ำทะเลพัดออกมาใหม่กับน้ำพัดออกมาให้ม่ก็
โอ จริง
เข้าไม่ถึงฝั่งสักทีเห็นความหวังเห็นอะไรที่มันจะได้มันก็ไม่ได้สักทีอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ นี่อาจารย์พิมพ์การต่างๆที่เข้ามา
ค่ะ
สักพักมันจะดีนะ
ทำท่าว่าจะดีเหมือนจะได้
โปรเจกต์ล้ม ไม่โปรเจกต์ล้มเราก็ถูกปลด
ใช่ อ่ะฮะค่ะ
โอ้โห อันนี้ทนทุกข์มากๆชาวพฤษภที่เป็นราศีเดียวกับผมเนี่ยผมเชื่อว่าท่านน่าจะเป็นอย่างนี้อยู่อ้าวแล้วตอนนี้เป็นยังไง
คือ ใช่ค่ะ ค่ะ คือหลังจากนี้นะคะดาวเสาร์เนี่ยย้ายไปสถิตบ้านตัวเองอยู่ในภพของตัวเองเลยภพสุภะ
ฮะ ละ
แล้วดาวพฤหัสก็เข้ามาร่วมด้วยนะคะเพราะนั้นน่ะคือไอสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณหวังไว้อ่ะคุณพายเรือจะเข้าฝั่งที่ผ่านมาโดนน้ำพัดออกมาเข้าไม่ถึงฝั่งสักทีแต่จากนี้ไปอ่ะมันจะมีน้ำพัดคุณเข้าฝั่งได้เร็วเลยใช่ค่ะ
ครับครับ หนุนเลย เรียกว่ามีการหนุนกันเลย
ถึงเวลาของคุณแล้วเป็นภพของท่านเองเพราะฉะนั้นอ่ะท่านเหมือนท่านกลับบ้านตัวเองอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอ่ะคือแล้วท่านเป็นดาวประจำภพสุภะเพราะฉะนั้นอ่ะท่านกลับมาเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าความมั่นคงนะคะตรงนี้พอกลับมาอยู่ในภพตัวเองเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่คนราศีพฤษภตั้งใจคาดหวังที่จะให้ประสบความสำเร็จสิ่งที่มองเห็นไกลๆที่เราไม่จับต้องไม่ได้ครั้งนี้จะจับต้องได้และสำเร็จด้วย
หนุน อ๋อ อื ม ครับครับครับ เอาละเอาละคนราศีพฤษภนะฮะท่าน
ขึ้นฝั่งแล้วเดินหน้าได้เต็มที่เลยใช่ค่ะ
จังหวะดีมากๆแล้วอาจารย์แล้วมันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่จังหวะที่ดีแบบนี้เนี่ย
จริงๆอ่ะที่ผ่านมามันเหมือนมีดาวเสิร์ชเข้ามา
ครับ
กลับไปกลับมาอยู่เรื่อยๆแต่ตรงนั้นอ่ะเราไม่นับหรอกเพราะว่ามันที่สุดแล้วมันก็ยังไม่ได้อย่าง
มาไปไปใช่ไหมเสิร์ชเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ครั้งนี้เริ่มตั้งแต่วันที่5ธันวาที่ผ่านมานะคะ
ครับครับ
ดาวจะอยู่ตรงนี้ถึง2ปีครึ่งนะคะใช่ค่ะ
ว้าวโห 2 ปีครึ่ง
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นอ่ะ2ปีครึ่งนี้มันถึงช่วงเวลาของคนราศีพฤษภแล้วสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณตั้งใจคุณลุยแล้วลงมือทำช่วงแรกมันจะยุ่งวุ่นวายมันจะจุกจิกมันจะมีปัญหาอะไรนิดหน่อยอดทนแล้วทำไปพระเสาร์เข้ามาเนี่ยนะคะไม่ได้แบบทุกอย่างจะราบรื่นหมดหรอกมันจะมีความจุกจิกวุ่นวายลำบากเหนื่อยยากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะไม่ได้แต่ที่สุดแล้วถ้าคุณอดทนแล้วมันจะประสบความสำเร็จแล้วเมื่อสำเร็จแล้วอ่ะคือมันจะปังมากเลยนะคะพระเสาร์อยู่ตรงนี้2ปีครึ่งเพราะฉะนั้นอ่ะลุยเลยค่ะ
ครับครับ คืออย่างนี้พฤษภเนี่ยทำอะไรมาตั้งใจอย่างดี
ถูกต้อง
ไม่สำเร็จสักทีแต่ครั้งเนี้ย
ใช่ค่ะ
จะสำเร็จ
ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว
มันมีอะไรจะหนุนนำทำให้เราสำเร็จเลย
ใช่ คือที่ผ่านมาต่อให้ตั้งใจหรือพยายามเต็มที่อ่ะมันก็ได้แค่ประคองหรือก็ไปอยู่อย่างนั้นเห็นโอกาสเห็นฝั่ง
จ้ะ ครับ
จะถึงแล้วมันก็ไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ครั้งเนี้ยเห็นฝั่งแล้วฮึบฮึบพยายามพยายามเฮ้ยโชคดีลมพัดน้ำพัดเราขึ้นฝั่งเกยขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันต่างแล้วมันจะไม่เหมือนครั้งที่ผ่านมาแล้วแต่ครั้งเนี้ยโอเคถึงจะขึ้นฝั่งแล้วด้วยความที่เป็นดาวเสาร์อ่ะมันคงไม่ได้เดินปุ๊บทันทีมันอาจจะมีล้มมีอะไรแล้วก็เดินต่อไปได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็คืออาจจะมีโอเคตั้งหลักตั้งอะไรหน่อยแล้วก็เดินแล้วมันก็จะสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมครับครับ อ่า ครับ อาจารย์นอกเรื่องนิดหนึ่งขอนอกเรื่องนิดหนึ่ง
ได้ว่ามาเลยค่ะ
คือเขาบอกว่าพฤษภเนี่ย
ค่ะ
มีการย้ายราหู มาเข้าราศีพฤษภ
ใช่ค่ะ
แล้วพระเสาร์ก็เข้ามาด้วยเนี่ยอันนี้ส่งอิทธิพลยังไงกันบ้างไหมฮะ
ส่งค่ะตอนนี้คือถ้ามองจากมุมพฤษภกับพระเสาร์เนี่ยนะคะท่านตรีโกณถึงกันแล้วก็ถึงกับลัคนาด้วยเพราะฉะนั้นน่ะดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรใหญ่หรือว่าคนราศีพฤษภที่ดาวตอนนี้ทำมุมกันเนี่ยคุณมีปัญหาอะไรนะมีคนเข้ามาช่วยคุณโดยไม่ถามเลยว่าคุณทำอะไรมาเดี๋ยวช่วยไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันค่อยมาเคลียร์กัน
อ๋อ ครับ ที่อาจารย์บอกนักเลงช่วยก็คือฉันพอใจช่วยก่อนเลย
ใช่ นี่มันเพื่อนเราเว้ยยังไงเราต้องช่วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นเพื่อนเราช่วยก่อนเดี๋ยว
อ๋อ เออเออเออใช่ใช่ใช่
เรื่องอะไรรายละเอียดเดี๋ยวค่อยมาคุยกันแต่เป็นเพื่อนเรายังไงเราต้องเอาเพื่อนเราไว้ก่อนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยค่ะของคนราศีพฤษภ
ครับ ครับ แม่ แม่ดีมาตั้งแต่วันที่5ที่ผ่านมาแล้วด้วย
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
แล้วดีไปอีกนานไหมอาจารย์ฮะ
ก็ถ้าเกิดของพระเสาร์เนี่ยจะดีจากตรงนี้ไป2 ปีครึ่งเลยนะคะ
2 ปีครึ่งเนี่ยหมายความว่าพฤษภเนี่ยลืมตาอ้าปากได้เลยนะเห็นบอกว่า
ถูกต้อง ใช่ค่ะถึงช่วงเวลาแล้ว
ความสุขที่มากับการเปลี่ยนแปลงมันกำลังจะสู่ความสุขได้แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเพราะอะไรเพราะว่าดาวพฤหัสก็เข้ามาร่วมด้วยนะคะพฤหัสก็เข้ามาร่วมด้วยเนี่ยก็คือดาวคู่นี้คู่ปฏิวัติคู่เปลี่ยนแปลงแล้วคนราศีพฤษภเนี่ยโอกาสที่จะได้งานจากต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนดีมากงานที่มีการเดินทางมีการติดต่อ
ครับ ครับ ครับ
connection ที่แบบว่าสื่อโซเชียลก็ดีมากนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในช่วงนี้ยุคโควิดแบบนี้การเดินทางคงไม่สะดวกแต่โซเชียลก็ช่วยได้
ค่ะ ใช่ช่วยได้เลยค่ะ
นะฮะต่างชาติต่างแดนอาจจะยังไม่ไปไม่ได้แต่ว่าถ้าเดินทางในประเทศละอาจารย์
ขายของทางโซเชียลในประเทศก็ได้ค่ะ
ถ้าเดินทางในประเทศเนี่ยอย่างผมเนี่ยราศีพฤษภเนี่ยหรือว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านตอนนี้ราศีพฤษภเนี่ยถ้าจะต้องเดินทางไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือหาแรงบันดาลใจให้ตัวเองเนี่ยควรจะไปในทิศทางไหนยังไงฮะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะสุภาเนี่ยแปลว่าแดนไกลด้วยสุภาแปลว่าความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาแล้วก็แปลว่าแดนไกลนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณมีการเดินทางไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากแดนไกลคุณจะสำเร็จสมหวังสมปรารถนา
ครับ ครับ อืม แดนไกล
เป็นอย่างนั้น แดนไกลแดนไกล
แดนไกลหมายถึงต่างบ้านต่างเมืองไหมหรือว่าต้องต่างภาคเลย
ไม่ต้องถึงขนาดต่างเมืองต่างถิ่นต่างแดนคือเราอยู่บ้านเราอยู่ที่จังหวัดเนี้ยเราเดินทางไปที่นู่นยิ่งไกลเท่าไหร่ยิ่งดีไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไกลๆอะไรเงี้ยแล้วไปขอพรจากท่าน
อืม ครับ
ซึ่งถ้าเป็นพระเสาร์เนี่ยนะคะ ก็ถ้าเนี่ยก็คือพระปางนาคปกได้เป็นตัวแทนพระปางนาคปกได้หรือพญานาคก็ได้นะคะพระเสาร์เนี่ยก็คือพญานาคเพราะฉะนั้นน่ะคุณไปดินแดนของพญานาคของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าจะพญานาคของจังหวัดไหนหรือของที่พญานาคมีที่ไหนจังหวัดไหนอะไรบ้างในเส้นทางตรงนี้ก่อนที่จะไปถึงจังหวัดนี้นี้มีอะไรบ้างอันนี้ต้องปรึกษาไกด์กบเพราะอาจารย์พิมพ์ไม่รู้จริงๆนะคะตรงนี้
พระปางหน้าปกได้ ครับ ครับ ครับผมแหมบอกมาเลยถามมาเลยบางคนเนี่ยนะให้จัดรายการนะไหว้พญานาคตามรอยตั้งแต่จังหวัดเลย
โอ้ดีจังเลย
เรื่อยมาจนถึงนู่นเลย
อ่าฮะเส้นทางสายพญานาคสายมู
ใช่อาจารย์ไปถึงบึงกาฬน่ะที่เขานิยมไปกันน่ะ
อือหืออือหือ
วังนาคา
ใช่ค่ะ
วังนาคาเชื่อไหมว่า ทริปนั้นน่ะ happy มาก
ดีจังเลยค่ะยิ่งคนราศีพฤษภนะคะถ้าเดินทางอย่างนั้นน่ะไปอ่ะจะ
นะ มันไกลด้วยนะมันไกลด้วยพระ
ใช่จะสำเร็จจะสมหวังเลยนะคะ
นี่แล้วยิ่งถ้ามีอาจารย์จมื่นนะอาจารย์จมื่นเนี่ยไปทำพิธีครับ
บวงสรวง การที่เราไปตรงจุดไหนแล้วเรามีการบอกกล่าวกับท่านนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะลงมาประทานพรให้อย่างเงี้ยค่ะบางทีอาจารย์พิมพ์ไปแบบไปไหว้เราก็ได้แค่ไหว้แต่เราไม่รู้ว่ามันต้องเริ่มจากตรงไหนอะไรยังไงแต่
ครับ โอ้โหเป็นประจำ
อาจารย์จมื่นเขาเป็นเจ้าพิธีที่เขาเรียนมานะคะพิธีกรรมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาจะต้องรู้ว่าเริ่มต้นจากตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ
นี่ อาจารย์พิมพ์เคยเป็นไหมผมเชื่อว่าลูกค้าหรือว่านักเดินทางที่เดินทางไปถึงเนี่ยเห็นพระสวยหรือพญานาค งดงามมากเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
โอ้จะเริ่มยังไงดีนะสาธุแล้วกลับเลย
ค่ะ <laughs>
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรนี่เป็นเรื่องราวของชาวราศีพฤษภครับสำหรับท่านที่เกิดราศีพฤษภครับตอนนี้ความสุขกำลังจะมากับการเปลี่ยนแปลงครับวันนี้ก็ขอบพระคุณอาจารย์พิมพ์โหราวิวัฒน์เป็นอย่างสูงเลยที่เข้ามาให้ข้อมูลกันนะครับแล้วราศีของท่านจะเป็นอย่างไรในต่อไปข้างหน้าติดตามกันได้ที่เพจและ
ค่ะ ยินดีค่ะ
channel ของโหราวิวัฒน์ครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีและลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ